สวัสดีครับ พบกับผม Toze Channel ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการครับ เดี๋ยวผมจะพาเที่ยวเมืองโบราณ แต่อาจจะไปได้บางส่วนนะ ไม่ได้ไปครบทุกสถานที่นะ สถานที่ใดที่ไม่ได้แวะไปขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะแวะ พาเที่ยวเมืองโบราณ เริ่มจากที่แรกเลยครับ ใกล้ตัวผมที่สุดเลย นี่ครับรถรางครับผมไม่ใช่ <laughs> รถรางนี่มันไม่ใช่สถานที่มันใครๆก็ อ่ามาใช้บริการได้นะครับ ใช่รถรางอ่าโอเค ก็มาที่ตรงนี้เลยครับ อ่าคุณผู้ชมพอทราบหรือยังครับว่าเป็นที่ไหน นี่ นี่ด้านนี้เลยครับ โอ้โห ขึ้นมาสักหน่อยนะครับ นี่เห็นชัดๆเลยครับ ก็คือพระพุทธบาท นะครับจังหวัดสระบุรีนั่นเองแต่มันจำลองไว้แล้วที่เมืองโบราณสมุทรปราการ นะครับถ้าไม่สะดวกไปพระพุทธบาทสระบุรี มาสมุทรปราการก็ได้ครับ เนี่ยครับโอ้โหสวย ใช่ถอดรองเท้าอ่าถอดรองเท้านะครับโอเคครับ ร้อนๆหน่อย ตรงนี้ครับเป็น รอยพระพุทธบาท ได้ยินเสียงเครื่องบินเล็กน้อยครับเพราะว่า ตรงเมืองโบราณนี่เป็นจุดที่เครื่องบินบินผ่านเยอะมาก ใช่ ใช่เห็นครบทั้งสี่ทิศ กันเลยทีเดียวนะครับผมบางจุดก็จะสะท้อนแสงบางจุดก็ไม่สะท้อนแสง นะตามสถานการณ์ ใช่ ข้างหน้ายังมีสถานที่อีกหลายที่เลยครับ รวมถึงบึงทั้งอะไรต่ออะไรเยอะแยะเต็มไปหมด นะ เริ่มอยากรู้ซะแล้วสิครับว่า จะมีที่ไหนอีกบ้าง นะแต่เห็นที่เนี่ยผมเห็นแวบแรกแล้วผมรู้เลยแล้วใช่จริงด้วยเพราะผมเช็คจากป้ายแล้ว นะครับว่าเป็น พระพุทธบาทสระบุรีนั่นเองนะครับซึ่งคงไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนเพราะว่าเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงและคนรู้จักทั่วประเทศแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวไปที่อื่นกันต่อ อันนี้ก็ได้ โอ้โห ใช่ ข้างหน้า ผมว่าผมเดาว่าได้เป็นพระปรางสามยอดของลพบุรี ใช่ แต่ดูว่าใช่หรือไม่ใช่ แต่บอกได้เลยว่าด้านนี้สวยมากครับ แบบ แต่งรายละเอียดได้แบบ สวยมาก จริงๆ นะ มีทั้งแบบสีเขียว สีน้ำเงิน สีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใช่ อ่า โอเค ค่อยๆลงครับ เพราะว่า มีคนถ่ายรูปอยู่ เนี่ยครับ ด้านนี้ครับสวยมากเลย นะครับ ใช่ แต่ตรงกลางจะแคบนิดนึงนะ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนช่อง นี่ครับ โอ้โห สวยงามมาก สะท้อนแสงกันเลยทีเดียว นะครับ ด้านนี้ครับ ด้าน ด้านนี้ดีกว่า ใช่ เพราะตรงกลางที่แคบ คุณผู้ชมสังเกตตรงกลางที่แบบ โอ้โห ผมเดินนี่ อาจจะเฉี่ยวชนได้ง่ายๆเลย นะครับ ผมลองมาไล่เช็คดูแล้ว ใช่ พอผ่านตรงนี้เสร็จปุ๊บ คุณผู้ชมได้เจอกับบ้านเรือนไทย ใช่ไหมครับ ก็จะพาไปตามที่สงสัยเมื่อสักครู่นี้ นะ ว่าเป็นพระปรางสามยอดใช่หรือไม่ ผมว่าใช่ เพราะว่าสามยอดจริง แล้วก็ทรงแบบเป็นศิลปะขอมอ่ะ ผมว่าน่าจะใช่ ได้ ซึ่ง ตรงนี้ครับ สามารถเช็คได้ง่ายๆเลย นะ ว่าอยู่แถวไหนกัน ใช่ไหมครับ ยี่สิบเจ็ด เก้า สามสาม โอเค อยู่สามสามนะ พระพุทธบาท นะครับ สระบุรี สามสิบสี่ กุฏิพระสงฆ์ ใช่ครับ สามสิบห้า พระปรางสามยอด สามหก วัดโพเก้าต้น สิงห์บุรี นะครับ สามสิบเจ็ด อนุสรณ์สถานชาวบ้านบางอาจัน โอ้อยู่ห่างกันนิดเดียวเองครับ แล้วก็ อ่า มาฝั่งนี้ก็จะเจอกับ อ่า ยี่สิบเจ็ด จะเป็นพระที่นั่งสรรเพชญปราสาทอยุธยา เนี่ยครับ ใช่ ยี่สิบหก พระที่นั่งจอมทองอยุธยา โอ้ใกล้ๆกันเลย นะ เดี๋ยวไปพระปรางสามยอดก่อนดีกว่า นะครับ สวยมาก วันนี้ฟ้าเป็นใจด้วยครับ เพราะตอนแรกที่ผมออกมา จากบ้านอ่ะ พูดตรงๆเลยว่ายังครึ้มๆอยู่เลยตอนนั้นนึกว่าฝนตกแล้วด้วย นะครับสรุปไม่ตกเลยครับ ไม่ตกเลยใช่ ฝนไม่ตกเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับแถมแดดมาค่อนข้างจะแรงอีกต่างหาก นี่ครับพระปรางสามยอดจริงๆด้วยนะครับมาถึงแล้วครับ ถ้าไม่สะดวกไปที่ลพบุรีเมืองโบราณก็จัดให้ครับได้ครับ ใช่ นี่ครับมีคนผ่านพอดี นะ นี่เครื่องบินอีกแล้ว โอ้โห เครื่องบินอีกแล้วครับ อือหือ สีน้ำเงินน้ำเงินไม่รู้ผมว่าไม่ทราบว่าเป็น อ่า สายการบินไหนนะครับไม่แน่ใจ แต่พระปรางสามยอดเนี่ยแน่ใจแน่นอนใช่แน่นอนนะครับใช่จริงด้วยนะครับ ใช่แต่ต่างกันเล็กน้อยครับต่างๆแล้วแต่ยอดอะไรเนี่ยเหมือนแต่ว่าสีครีมมันไม่มีเพราะว่ารู้สึกว่าของพระปรางสามยอดทางลพบุรีของ ที่ลพบุรีอ่ะคือจะสีน้ำตาลเข้มแทบจะทุกส่วนเลยนะครับ ใช่ครับและด้านหน้านี่ครับ โอ้โหมีสะพานข้ามด้วย นะครับ เดี๋ยวไปเที่ยวอยุธยาต่ออันนี้มาลพบุรีก่อนไปสระบุรีเสร็จก็มาลพบุรีลพบุรีเสร็จเดี๋ยววนไปอยุธยาครับไม่ต้องห่วง ใช่ฝั่งนี้กำลังสวยครับเพราะไม่ย้อนแสงเพราะถ้าไปอีกทางหนึ่งผมว่าน่าจะย้อนนะ ใช่และสวยมากๆใช่ คือแบบมีสีแบบที่ดูแล้วแบบ สวยงามมากๆจริงๆนะครับ สวยมาก ใช่ อื้อฮือติดบึงติดอะไรอย่างงี้นะสวยๆเลย นะ เดี๋ยวขอพักเบรกสักครู่หนึ่งได้ไหม ยังไม่ได้เซลฟี่ <laughs> โอ้โหสวยจริงๆ นะโอเคเดี๋ยวช่วงนี้พักก่อนสักครู่หนึ่งครับช่วงหน้าเดี๋ยวไปทางฝั่งอยุธยาบ้างครับ โอ้